บัดนี้เทวดาเจ้า ดุจดังเปิ้นเอาพระเนมิลาขึ้นจงสวรรค์ ขออัญเชิญเทวดา ได้เจิญเอาอัคคีไฟลงจากสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นไฟอันเป็นทิพย์ เสด็จลีลาลงจากที่พญาอาจที่นั่งที่อยู่วิมานคำ ได้เอาไฟน้อมนำมาจูดที่ภาษาเลิกซากทรงสการ มาตัวกล้าอาจาอัสดรขาวจะได้ขึ้นสู่ฟ้าบินเหาะเหินเดินอากาศอ้าวเทวดายะหยาดลงมาเนอเสด็จลงมาเนอเหาะเหินเดินชาญลงจากที่พญาพิมานมาบัดเดี๋ยวนี้ขอเทวเลิกแทรกทรงสการประชุมเพลิงเนอเลิกแทรกทรงสการครูบาเจ้าทองชุ่มลงจิไฟณบัดนี้เนอจังเจิญเทวดาเจ้า สาธุสาธุ ราชทินนาม อันพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานแก่ตุลูทองชุ่ม เป็นราชทินนามปรากฏไฟขึ้นว่าพระครูวิรุณธรรมวัฒน์สว่างไสว เป็นราชทินนามทรงสการพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์กลางห้องต้องเวียงเชียงใหม่นั่นนะครับเนออ้าวชี้บอกไฟจื้อตุลุงขึ้นเนอ
ช่างไปไหนล่ะ
เจ้าหน้าที่บอกไฟตามเลยเนอมันหนาว อากาศหนาวเย็น
เออโหล ยังยัง มีประตู หายาด้วย เดี๋ยวปิดตัวสลานี่ ครับครับครับ
เป็นที่งดงามนะครับเนื่อง ตามบ้านตามเมืองรุ่งเรืองด้วยศาสนา นามราชทินานามพระครูวิรุฬธรรมวัฒน์ ได้จุดปูจา บอกไฟดอกบอกไฟเทียน ได้จุดขึ้นสว่างสวัยมืดค่ำพอดีหันบอกไฟทีอ่ากำนี้เปิดโป่งยามค่ำโอ้ได้หันบอกไฟครบถ้วนหมดนะครับ ดังมา จะเทียมราชรถดันเมฆดันฟ้าขึ้นสู่วิมานคำ บอกไฟดอกบอกไฟเทียนสว่างแจ้ง การเป็นธรรมเนียมส่งสการครูบามหาเถรเมืองเฮา วันนี้อาจารย์แทนคุณอาจารย์พร้อม ว่าม่วนในบะเปียงเต้าเวียงเชียงใหม่เต้าเมืองจ้างงานนะครับเลย มาพบพดอาจารย์แทนคุณอาจารย์พร้อมก็มี คนวันคนวันคนวันไป วันนี้มาพร้อมกับวันนี้รวมหมู่ รวม <laughs> วันนี้รวมหมู่ เอาละบอกไฟดาวขึ้นแล้วเลย ขึ้นไปเปี้ยดาวขึ้นแล้วเลย อ้าวลากกระลดจะไหลแล้วเนอะ อ้าวมาจะเทียบเลือดเอาจะง่าย บอกไฟดาว ดาววีไก่น้อยก็มีหรอกมาขึ้นไปสวรรค์บนโลกไปใกล้ดาว ดาววีไก่น้อยก็มีดาวสัพพะดาวศุกร์ดาวเสาร์ อ้าวบัดนี้บอกไฟนั้นตกยะหยาดลงแล้วไปถึงเขตห้องหิมพานต์ทิพยพิมานอันวิเศษ ในโขงเขตป่าหิมพานต์นั้นอันว่าสรรพสัตว์หลายพันหลายชาติดูสะอาดหลายสีต้นไม้มีมวลมากสรรพสัตว์หากแปลงมาอันว่าม้าก็บินบนหนอากาศดังม้าพระเนมิราชอันว่าช้างก็มีหัวเป็นอันนกก็มีหัวเป็นช้างพญาหัสดีลิงอ้าวบอกไฟน้ำต้นบอกไฟดอกบอกไฟดาวขึ้นแล้วเนอะอ้าวถึงสวรรค์ชั้นฟ้าอ้าวม้าผู้ห้อยม้าจะล่นแล้วอ้าวม้าจะล่นขึ้นแล้วบินซานขึ้นแล้วเหาะเหินเดินชานกลางวิมานอากาศบนนภากาศอันจะได้ยะหยาดขึ้น อ้าวแห่เนออ้าวแห่เพลงอัศวะเนอ อ้าวม้าจะไปแล้วเนอแห่เพลงม้า อ้าวเป็นหยังเพิ่นไม่เก่งท่านบ่ได ม้าจะไปก่อนละ ม้าจะไปก่อนละ ม้าจะต้องขึ้นก่อนหลบ อ้าวม้าบินเนอะดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงลงม้าบินนี่นะ อ่าอัศวะลีลาเปิ้นต้องโอมสุจิปุริเนอะม้าจะบินนะอ้าวม้าจะบินดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงละ อ้าวม้าจะไปแล้วเนอะจะขึ้นฟ้าแล้ว ผาศาสตร์ราชรถแก้วจะได้ขึ้นตัวม้า อาชาใน อัศวะลีลาม้าขึ้นก่อน อ้าวเผา ยังม้าตัวกล้า ม้าขาวจะได้นำราชรถขึ้น อ้าวม้าจะไปแล้วเนอะ
มาเนี่ยเป็นโฟมนี่เนาะไม่เร็วขนาดเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ โอ้ยเรื่องลมละ แล้วประสาทยังบ่ไหม
ศรัทธาไผ่จะปิ้งวัดรถรางรออยู่นะจ๊ะ อ่ารถรับส่งรถรางรับส่งเต็มที่ อ่าจะปิ้งวัดรถรางรับส่งเนอ อ่าไผ่จะปิ้งวัดรถรางพร้อม อ่าเกียมพร้อม ทั้งคืนเลย สัญจรไปมาส่งเต็มที่เนอ
ในกลุ่มคณะกรรมการอสองแล้ววันติดไปเก้าโมง
ปิ้งวัดควรข้าม้าบ่เนอ
วันสองวันไหนวะ วันสองอย่าง เออไปออกออกเจ็ดโมง แม่แม่ของไข่มันก็
เป็นของใครกะ
อืม
แม่ของใครเองเนาะนี่พี่บอกนะ
อืม หมวดเจ็ดโมงยังสวยอยู่เลย
ใส่ได้เลยนะ
เออ
พี่น้องหมวดสองสายเด่นนี่นะ
คณะกรรมการคณะกรรมการหมวดอะ
หมวดสองสามัคคีนะ คณะกรรมการวัดเลยนะนะ
อืมอืม หมวดหมวดอย่างไปไปเหียงก็ หมวดอย่างไปไปเหียงก็ ตีตีไปหมวดหมวดตีไปอะ
นี่มัน
อ่าสถาควรข้ามมาปิกไปพักผ่อน
ถามตู้วิเดชหมวดถามตู้ลุงทองนะหมวดสองไปไหนก็ถามตู้ทองนะ
อ่าอิดการอิดงานมาหลายวันละขอบคุณทุกปีพระครูเฉลิมพล
แมวอ่า
ก็อิดมาหลายวันละ
แมวไข่นี่ต้องไปเจ็ดโมง
อ่าคณะสงฆ์วัดป่าเป้าได้ช่วยกันทำนะครับเนอะอ่าป่าเป้ายังต้อง
แปดแปดโมงแปดโมง
มันพัดอยู่เดี๋ยวก่อนถาม
ลุยครับ อ่าป่าเป้าเกียมพร้อม
เขาถาม
เบิ้ลเอิญกองเกียมพร้อมมาเอามือหรอหายห่วงละ อ่ามาเอามือทุกปีเฉลิมพลจะได้ไปปิกไปไส้มือเนอะป่าเป้าในนะ
ถามพี่เดชหมวดสองไปไหนก็อยากถามก็
เดี๋ยวก่อนถาม
อ่าเกียมพร้อมขอบคุณส่งสการด้วยเนอะวันนี้แม่ประธานมาทีมงานส่งสการของพวกเรา พุทธศิลป์มช พื้นบ้านล้านนามชขอบคุณด้วยนะครับ สื่อสื่อทุกสื่อภาพทุกภาพกล้องทุกกล้องทุกช่องทุกช่องทางโซเชียลมีเดียทุกท่านนะครับเนอะที่ได้